ครับ สวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou ฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Alan Wake American Nightmare นะครับ ในในเฮียอะไรไม่รู้ช่างแม่งครับ เกมนี้ก็มีคนให้มานะครับ ก็เป็นคีย์นะครับโอเค ก็ให้มาผมก็ต้องเล่นนะครับ ให้คีย์มาแล้วเราต้องจัดเล่นกันสักหน่อยนะครับ Start New Story เลยฮะ เออ อืม normal ก็พอครับ ระดับผมแม่งไม่สมควรที่จะเล่นระดับยากฮะ ธรรมดาก็พอ อุ้ย กระตุกเลยฮะ ว้าว โอเค เข้าไปในห้อง มีอะไรเหรอ เออ ออ่านไม่ทัน อ่านไม่ออก เคี้ย อยากเก่งภาษาอังกฤษ เออ
Becomes hopelessly blurred, and nowhere as vividly as in
มันเกิดอะไรขึ้นอะ
Night Springs.
Nice day เฮ้ย
The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light
โอ้โหปืนปืนหนึ่งกระบอกกับไฟฉายหนึ่งหนึ่งอันนะฮะ
that is both ancient eternal.
หนึ่งกระบอกเหมือนกัน หนึ่ง หนึ่งอัน เออ
He is chasing a dangerous quarry, the
ไม่รู้แหละ โอเค กูหลงมาอยู่ในไหนเนี่ย กูต้องเป็นไอ้เหี้ยนี้แน่นอนเลยครับ
his evil doppelganger,
มันมีแต่ความมืดนะฮะเนี่ย
known only as
โอ้ย
Mister Scratch.
ไอ้ห่า มายืนรออยู่ได้ แม่งหน้าเหมือนกูเลย เฮ้ย แม่งไม่น่าต้องคล้ายกันด้วยวะ
I'll catch you eventually! Maybe.
เฮ้ย อะไร วะมึง
But what are you gonna do then?
มาแล้ว หายเหี้ย
By then, I'll have my hands on everything you love.
โอเค ผมต้องปรับระดับเสียงหรือเปล่าเนี่ย เสียง เสียงใครจะดังกว่าวะ โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ โอเค ตื่น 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 มีเรื่องแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งมึงมัวแต่นอนอยู่ได้อะฮะ โอ้ย กูนี่ว่ะ เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality. He has come to fight a decisive battle
ฉันอยู่ที่ไหนวะ
in Night Springs.
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไฟ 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 มีไฟด้วย เออ มันบังคับยังไง อ๋อ โอเค ซ้ายขวา โอเคฮะ ไปไหนดีวะ เฮ้ย ไฟฉาย ไฟฉาย เก็บ เก็บ เอ๊ะ ส่องก่อนฮะ โอเค เป็นน้ำฮะ ไปไม่ได้ครับ ไปทางไหนวะ เฮ้ยกระบองเพชรกระบองเพชร เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ยใบพัดใบพัด โอ้โหโอ้โห แม่งสารพัด อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสมอเรือไอ้เชี่ยอ้าวอ้าวแล้วเอาแล้วมาปิดทางกูทำห่าอะไร ทำไงครับ คลิกขวา ฉายแสงอะ โอ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ้ยถอยก็แม่งกูตกใจ โอเค แสงมีอ๋อเป็นแฟลชนะครับแสงแฟลช ว่าไฟฉายมึงอยู่ให้นิ่งๆหน่อยดิ โอ้โหกูไม่กล้าเดินไปไหนเนี่ย เฮ้ย มีอะไรบอกมั่งครับว่าเราเราจะต้องไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยมีดาวมีดาว มีดาว เฮ้ยดาวดาวเฮ้ยเฮ้ยปืน แม่งได้ปืนแหละอ่า แน่แน่เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย มาแล้วฮะหนึ่งตัว เออคือ คือยังไงเนี่ย โอเคอะไม่ตายเฮ้ยไอ้เชี่ย ตายเปล่า ชาร์จพลังอะชาร์จพลัง โอเคแม่งกว่าจะตาย
Like that again, huh?
โอ้ เปลี่ยนกระสุนก่อนฮะ ไอ้สัตว์ มาแล้วไอ้โอ้โหแม่งตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย ไฟฉายแม่งอยู่ไม่นิ่งเลยฮะ ไอ้นี่เฮ้ยแม่ง ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้โหต้องชาร์จพลังเอาไฟไฟฉายเราต้องชาร์จพลัง ชิบหายครับขอเปลี่ยนกระสุนก่อน อ้าวยิงโดนไข่แม่งเลย ตายไปได้ฮะโอ้ยกระสุนเราเหลือน้อยทำไงดี คงไม่มีอะไรมาดักหน้าเราอีกนะ แล้วมีอีกปะ เฮ้ยเฮ้ยดาวดาวดาว ต้องไปที่ดาวครับ แต่ในระหว่างทางนี้เราจะเจออะไรไหม เจออะไร ไหม
In another life, the man was a writer.
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว
He still practices
เฮ้ยอะไรเนี่ยมามามาเรามาควบ ม้าดีกว่า
forging weapons of war out of ideas.
นี่เพื่ออะไร
But the violent currents that brought him here have scattered the pages
เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้หรือเปล่าเนี่ย
he has written.
เปลี่ยนไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดินไปเรื่อยๆนะ เดินมาจะเจออะไรอะ เดินมาเจออะไรอย่างอะ เจอที่อยู่อาศัยแล้ว เราต้องข้ามสะพานนี้ไปใช่ไหม โอเคสะพานไม่หักนะ เยี่ยม โอเค
The lights of the motel promise safety.
โอ้ย เมือง
The man senses
สัตว์เจอเมืองแล้ว
that the solution to his predicament begins there.
โอ้ย เยี่ยม เจอเมือง ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไม่ใช่อ่ะ ต้องไปทางนั้นใช่ไหม อุ้ย มุมมองมันสับสนนะครับ ผมเดินแบบสเปะสปะมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอะ
Somewhere within the earth, space itself has been pierced,
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอี กวะ
and from dark depths
ไอ้เหี้ย เกิด
runs a steady flow of monsters.
โอ้ย ไอ้ห่า
The man recognizes the hand of his evil double in this.
นั่น นั่นไง อะไรนะ อะไร
He knows he must put an end to this madness.
เออคือ เออ อืม อย่าบอกว่ามันจะออกมาเพียบอีกนะ เฮ้ย บงกูใส่ขี้หมาแน่ ไอ้เหี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหย พระเจ้า กูจะอยู่ตับหอกอะไรฮะ จะอยู่ตับหอกอะไรครับ ร้อยแม่นซ้ำเลย กูไปแล้ว เฮ้ย อี อะไรเนี่ย ซัม ไทม์ วิ่งแคน คุณสามารถอะไรวะ แกกูสู้กับมันเลย ไม่ไหวมั้ง โอ้ย ไม่ไหวว่ะ บอกตรงไม่ไหว ไม่ไหว ชิปครับ ชิป ชิป โอเค วิ่งเร็วขึ้นนะ วิ่งเร็วขึ้นนิดนึง มันยังคงตามผมมานะ โอเคอะ กระสุนหมดแล้ว ช่วยกูด้วย แม่งกูไปถึงเมืองแล้วนะ ไม่ไหวครับ กระสุนหมด เอาไงดีวะ โอเค ไม่ตามมานะฮะ เฮียเอ้ย ถึงเมืองแล้วกู มีอะไรบ้างวะ มีกระสุนหรือเปล่า หา หา หากระสุน นี่ เยี่ยม เจอกระสุนแล้ว ตายดิโรบิน อ่ะ แวมเวย แวมเวย เฮ้ย เจออะไรวะ เออ ไม่ใช่ทำอะไรวะ เมาส์กลาง อ๋อ โอเคอะเราใช้เล่นทำเหี้ยอะไรเนี่ย คือเราอยากรู้ว่าผีตรงนั้นมันหมดไปยังฮะ เราเราจะทำยังไงฮะ เราต้องพิสูจน์ครับ ตอนนี้เรามีกระสุนไงเราเราไม่กลัวผีฮะ เราจะเดินไปท้าทายมันอีกครั้งฮะ กระตุกนะฮะ ผมเล่นก็กระตุก โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ต้องถามหรอกครับ เยอะขนาดนั้น มาฮะ มาฮะ มาเลยฮะ เชี่ย เชี่ย เออ กูโหด เออ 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 มา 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 เฮ้ย กระสุน ตัดกระสุนหมด อ่า เฮ้ย เฮ้ย แบตหมดด้วยเลย ชาร์จ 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 นี่ นี่ เออ มีอีกไหม จำได้นี่มีอีกเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ มาดิ มาดิ เออ กูกลับมาล้างแค้นนะเว้ย มีอีกไหม เฮ้ย ยังมีอยู่เลยนะ อย่าอ้อมหลังนะเฟ้ย น่าจะไม่มีแล้วฮะ โอเค เราเดินลัดตรงนี้ไปได้เลยเปล่า โอเค เครื่องผมกระตุกมากเลยเนี่ย มีคนให้มาเราก็ต้องเล่นเพื่อตอบสนองเราเขาสักหน่อยฮะ ว่ามันเล่นกันยังไงสำหรับเกมนี้ อ่า เออ คือเราเดินมาเจออะไรอีกแล้ว เจอรถนะฮะ เจอกระสุนนะฮะ เจอเราต้องเก็บครับ เรามีมารยาทที่เราต้องเก็บทุกอย่างที่อยู่นะ โอเค เราแหลกนะฮะ แหลกมากเลยฮะ เก็บ เฮ้ย ปืน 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 เก็บปืน เก็บปืน ขึ้นไป ขึ้นไป แม่ง เอ้ยสามสิบ
It's sad how many problems you can solve with buckshot.
นัด เยี่ยมฮะ ทำอะไรครับ กูทำอะไรอีกแล้วเนี่ย เผาบ้านเลย โอเค ไม่มีอะไรทำเผาบ้านเล่น โอเคครับ เรามีลูกซองแล้ว เออ คือเรามาอยู่ในเมืองเราทำอะไรดีวะ โอเคครับ สำหรับ part นี้เราก็แค่มาทดสอบมาลองเล่นกันเฉยๆนะครับสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เราไว้เจอกัน part ที่สองกันแล้วกันนะ part แรกก็รู้สึกว่าตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับ เฮ้ย ไม่เล็กน้อยแหละมากเลยแหละ ก็ไม่เคยเล่นนะครับ ก็รอบนี้ก็เป็นครั้งที่สองสำหรับการเล่นเกมเกมนี้นะครับ ก็ครั้งแรกก็ได้ทดสอบไปแล้วว่าเล่นยังไงก็ประมาณนี้ครับ โอเคไว้เจอกัน part ต่อไปนะครับ กับผม TheMr.Iseeyou ครับผม